ANATEVAH สวัสดีค่ะ คลิปนี้อธิบายรายละเอียดวิธีการเชื่อมโยงกับแสงแห่งความจริงนิรันดร์ Eternal Light of Truth โดยสามารถแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับระดับการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณความเข้าใจและวิธีการที่ใช้ในกระบวนการค้นหาความจริงเหล่านี้ โดยทั้งหมดมีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถกลับสู่สภาวะที่มีความกลมกลืนกับความเป็นอนันต์ของพลังงานแห่งพระเจ้าต้นกำเนิดสรรพสิ่ง และสอดคล้องกับกฎแห่งจักรวาลรูปแบบการเชื่อมโยงกับแสงแห่งความจริงนิรันดร์ 1. เชื่อมโยงผ่านการปฏิบัติภายในตนเอง โดยการทำสมาธิการเข้าสู่ความสงบภายในช่วยให้จิตใจปลอดจากสิ่งรบกวน และเปิดใจให้แสงแห่งความจริงเข้าสู่จิตวิญญาณใช้เป็นช่องทางในการฟังเสียงของความจริงภายใน การตั้งจิตอธิษฐานตัวอย่างการตั้งเจตนาข้าพเจ้าขอเปิดใจเพื่อรับแสงแห่งความจริงนิรันดร์และความรู้ที่สอดคล้องกับพระผู้สร้าง ตั้งใจอย่างบริสุทธิ์เพื่อขอเชื่อมโยงกับแสงแห่งความจริง 2. การเชื่อมโยงผ่านการศึกษาและปัญญา การอ่านและทำความเข้าใจคัมภีร์ต่างๆ ที่แสดงถึงความจริงของจักรวาล ใช้กระบวนการตีความอย่างลึกซึ้งเพื่อค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ การใช้ปัญญาญาณแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ใช้เหตุผลควบคู่กับความเข้าใจเชิงจิตวิญญาณเพื่อเชื่อมโยงกับความจริงในชีวิตประจำวัน 3. การเชื่อมโยงผ่านการสังเกตธรรมชาติ การเรียนรู้จากธรรมชาติธรรมชาติเป็นภาพสะท้อนของความจริงนิรันดร์เช่นการเคลื่อนไหวของดวงดาวความสมดุลของระบบนิเวศ หรือพลังแห่งชีวิตที่มีอยู่ในสรรพสิ่งเช่นการเข้าใจว่า ความสมดุลในธรรมชาติ สะท้อนถึงกฎแห่งความสมดุลในจักรวาล การทำงานร่วมกับพลังจักรวาลใช้ปรากฏการณ์ธรรมชาติ เช่นแสงอาทิตย์น้ำหรือพลังธาตุเพื่อทำสมาธิและเชื่อมโยงกับแสงแห่งความจริง ANATEVAH เรือแห่งองค์ความรู้พระบิดาเสนอบทความเกี่ยวกับอภิปรัชญาและการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณขอขอบพระคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชม ไว้พบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะ